สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เพิ่งเลิกงานทุกคนมึงดูหลงหัวฟูขนาดเลยอย่าว่าข่อยเด้อจากกรรมกรก่อสร้างอยู่เมืองนอกก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะนะหัวฟูแน่เปียกแน่จืดแน่แฉะแน่แล้วก็อันเขาเอิ้นว่าสกปรกแน่จักหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะมีเรื่องหนึ่งที่สิเว้าสู่ฟังทุกคนโอ้ยเนาะมาอยู่เมืองนอกก็โดนดีเด้เพิ่งรู้ซึ้งถึงคำว่าเป็นหยังเมียฝรั่งแต่ละคนอังเลือกคบหรือว่าแทบสิบ่คบกันเลยหมู่เจ้ารู้บ่มันคืออันใดอืมอย่างแรกเลยหนึ่งการเว้านะคะทุกคนเว้าถ้าบอกว่าหมู่หมู่ก็ต้องรู้จักคำว่าอันให้เกียรติผู้อื่นให้เกียรติหมู่คือกันนะคะอันรู้จักว่ารักษาน้ำใจหมู่พร้อมบ่แม่นว่าท่านจ้วงท่านเว้าก็เว้าไปผู้ใดก็ตามย่างผ่านไปกูสิเว้าแม่งเบิดทุกอย่างนั่นคือลักษณะแรกเลยอย่างที่สองกูละใหญ่กว่าหมู่กูเก่งกว่าหมู่กูดีเลิศกว่าหมู่นี่ล่ะมันโพดมันโพอีหลีเด้อันอย่างที่สามนะอันนี้เขาบ่ได้เว้าเล่นอันนี้เจอกับตัวอังฮู้จักรู้ซึ้งถึงรสพระธรรมเลยบาดนี้อืมน้ำใจของแต่ละคนนี่เฮาอยากจะรู้จังใดนะคะจี้มันเข้าไปเดี๋ยวเจ้าก็สิรู้เองเนาะอืมอยากได้ของผู้อื่นอยากอยากอยากมีแต่คำว่าอยากแต่บ่เคยที่จะลงทุนให้เจ้าของประเภทที่สามเด้อนี่เออแล้วก็ประเภทที่สี่มักละสตอเบอแลนะเว้าอีหยังนี่ยิ้มยิ้มได้เบิดทุกเรื่องแต่ทางหลังนี่เว้าพื้นเขาเว้ยจักมันหยังมุนอุ้ยปุ้ยเออนี่คักเด้พวกนี้คักขนาดอันเฮาก็ยังเป็นว่าเว้าง่ายๆโลดก็คือคุยกันธรรมดานี่ล่ะบ่แม่นหยังมากมายแม่นบ่แต่ว่าบุคคลที่ต่อไปนี่ข้อยสิเว้านี่บอกเลยว่ามีความรู้ก็บ่อยากแบ่งปันผู้อื่นเก็บไว้อมไว้เนี่ยบาของเพิ่นมันบ่เต็มจักเทื่อดอกมั้งเนาะทุกคนนี่ล่ะว่าผู้นั้นว่าผู้นี้ว่าไปเบิดทุกอย่างอืมเล็กบ้างใหญ่บ้างล่ะอีอ้วนเอ้ยอีโคโลเคเลเอ้ยอีดำปืนอีหยังเบิดมีเบิดคุอย่างนี่คือคนถาปากตาเว้าให้ผู้อื่นอีหลีข้อยละเบิดคำสิเว้านะมาอยู่เมืองนอกเจอหลายประเภทอีหลีพวกผู้คนจังซี่ข้อยก็เลยว่าโอ้ยบ่ไหวหรอกเข้าใจเลยว่าเป็นหยังคนถึงบ่คบกันทุกคนเพราะหยังบ่ตั้งแต่กี้เฮาก็บ่ได้เปิดหูเฮาที่จะไปรับฟังผู้อื่นเฮาก็เงียบแต่พอหลังๆเนาะทุกคนมันก็ต้องคุยกันแน่มันก็ต้องมีโลกโซเชียลบ้างมันต้องมีนู่นนี่นั่นแน่นะคะไปไสมาไสเฮาก็ต้องทักทายผู้นั้นผู้นี้แน่ปรากฏว่าไปเจอคนประเภทนี้บ่ทุกคนข้อยอึ้งแล้วก็ทึ่งไปเลยอืม ย้านแต่เขาได้เดิน ย้านแต่เขาได้ดีกว่า จักเป็นอิหยังดอก เจ้าของก็เฮ็ดบ่ได้หลายส่ำผู้อื่นจักเทื่อ เออ ถ้าเจ้าของเก่งกว่าเขานะ แล้วก็เฮ็ดได้ดีกว่าเขา เฮ็ดอิหยังก็ได้ตามนะคะ ดีกว่าเขาแล้ว หนึ่ง คำเว้าเราเว้าน้อยลง แล้วก็บ่ต้องไปอิหยังเผื่อแผ่ผู้อื่น ถ้าบ่อยากเผื่อแผ่ผู้อื่นก็ตาม อืม อีหลี อันนี้ เผื่อแผ่ก็ไม่เผื่อแผ่นะ คิดอยากจะได้ อยากจะเอา อยากจะดี อยากจะเด่นกว่าคนอื่น เอาเบิดคุอย่าง แล้วก็เว้าชั่วๆร้ายให้ผู้อื่น เอ้า อิหยังที่มันชั่วนี่บ่แม่นของข้อยล่ะ ของผู้อื่นไปจั่งซี้ ไป นี่คือมนุษย์บ่ทุกคน ปัจจุบันนี้เชื่อใจไผแทบสิบ่ได้แล้ว บอกไว้เลยเด้อค่ะ อันนี้คือปัญหาของคนไทยในต่างแดนที่แบบ อืม เนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น นี่คือการที่ข้อยมาเว้าอีกมุมมองหนึ่งของการใช้ชีวิตทางนี้นะคะ บางคนเพิ่นก็สิรู้หลายกว่านี้อยู่ บางคนเพิ่นก็สิเลือกที่จะเงียบอยู่ผู้เดียว เข้าใจเลยค่ะว่าเป็นหยังนะ แต่ว่ากับข้อย ข้อยเปิดโอกาสให้เจ้าของมาอยู่ในโซเชียล มาอยู่ในเฉพาะเจาะจงเลย มาคุยกับพี่กับน้องนี่ล่ะ เพราะหยัง คิดฮอดบ้านก็คิดฮอด คุยกับไผล่ะ คุยกับหมู่ก็ย้านมันผูกคอตายก่อน บ่แม่นอย่างอื่นดอก มันเครียด <laughs> เออ มันเครียด มันสิตายก่อน เฮาเว้าอิหยังก็บ่ได้ มันว่าแต่เฮาอยู่โซเชียล อืม แล้วถ้าคุยกับพี่กับน้อง เขาก็บ่ค่อยมีเวลา ลูกเต้าเด้าดากหลายคน เออ ก็สิว่าจั่งซี้ล่ะทุกคนค่ะ แต่ว่ากับข้อยเองนี่ ข้อยผัดนี่ละ ลูกเต้าก็บ่มี ชีวิตธรรม ธรรมดาที่สุดเลยนะคะ สบายสบายจนบ่มีเงินสิใช้ ก็เลยต้องฟ้าวออกตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้า ไปหาเงินหางานเฮ็ดทุกคน นี่แหละวิถีชีวิตคนอยู่ต่างแดนนะคะ มาเว้าแล้วก็สิแซวหนีอีก อืม ถึงเวลาแล้วนะคะ สิได้ไปหาอาบน้ำอาบในเบิ่งดูล่ะที่ตนเจ้าของกับพองนั่น โอ้ย จะแม่นสกปรกหายขาดเนาะ กรรมกรก่อสร้างก็ต้องทำใจจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นขี้ข้าเขา เป็นนายเขาบ่ทันได้ทุกคน นายเขานี่ยังบ่ทันได้กล้าเป็น เพราะหยังบ่ เจ้าของมีหลายแผลโพดนะคะ ตามร่างกาย ย้านมันบ่ไหวกับเจ้าของก็เลยบ่เป็นมันซะ นายผู้อื่นนี่ เป็นนายเจ้าของแค่ธรรมดานี่ล่ะ เออ เป็นได้แค่บอกแค่ว่าขาซ้ายขาขวาไปได้แค่นั้นล่ะ ทุกคนเอ้ย เจ้าไปละ อาบน้ำอาบใน พ้อกันใหม่เด้อจ้า สุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน แล้วก็ร่ำๆรวยๆเด้อแต่ละคน ไปละ สวัสดีค่ะ